บาโจนับถือพุทธ และมีตำนานว่าเขาฝังตะกรุดไว้ในร่างกาย นี่คือเรื่องราวของโรแบร์โต บาโจตำนานตัวรุกชาวอิตาลี หลายคนคงรู้อยู่แล้วว่าบาโจนับถือศาสนาพุทธ โดยบาโจเติบโตมาในครอบครัวนับถือศาสนาคริสต์แต่ชีวิตเขาเปลี่ยนไปหลังเกิดอาการบาดเจ็บหนักในปี 1985 จนต้องพักยาว ซึ่งมันทำให้เขาสูญเสียกำลังใจและเกิดวิกฤตทางด้านจิตใจ ก่อนเขาได้เริ่มศึกษาพุทธศาสนา เริ่มปฏิบัติธรรม เริ่มสวดมนต์ แล้วเริ่มนับถือศาสนาพุทธอย่างเป็นทางการในปี 1988 โดยมีตำนานที่ถูกบันทึกจากหนังสือบันทึกวันประวัติศาสตร์ รับเสด็จวัดบ้านไร่ หลวงพ่อคูณ มีการเล่าถึงเรื่องที่เขาเดินทางมาที่ประเทศไทย เพื่อฝังตะกรุดไว้ในร่างกาย โดยบันทึกบอกไว้ว่าเมื่อปี 1994 ในช่วงที่ฟุตบอลโลกกำลัง on air อยู่ทางทีวี ชายชาวบ้านคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจ่าแต เปิดทีวีดูเกมของทีมชาติอิตาลีตามปกติ แต่แล้วสิ่งที่ไม่ปกติก็เกิดขึ้น เขาเห็นฝรั่งผมม้ากำลังถูกกล้องจับภาพอยู่ในทีวี และเขาก็จำได้ทันทีว่าไอคนนี้เคยมากินข้าวนอนค้างบ้านกู ใช่ครับจ่าแต่พูดถึงโรแบร์โต บาโจ นักเตะซูเปอร์สตาร์ระดับโลกที่เคยคว้าบัลลงดอร์ในปี 1993 แต่ชายคนนี้เคยมาใช้ชีวิตแบบบ้านๆอยู่ที่โคราช เรื่องราวย้อนกลับไปก่อนฟุตบอลโลกปีนั้นไม่กี่เดือน จ่าแต่กลับจากไร่ตอนเย็น ก็เห็นฝรั่งรูปร่างดี ผมยาวเป็นปอยๆ เดินแบกเป้ตรงมาที่บ้าน พร้อมรอยยิ้มแล้วก็แววตาแปลกๆ เขาพูดภาษาฝรั่ง แต่จ่าแต่ฟังไม่รู้เรื่อง สุดท้ายต้องใช้ภาษาใบ้สื่อสารกันแทน และก็พอเข้าใจว่าฝรั่งคนนี้อยากมาหาหลวงพ่อคูณ และอยากขอฝังตะกรุดไว้ในร่างกาย พอดีวันนั้นไม่ใช่วันทำพิธี จ่าแต่เลยชวนให้ฝรั่งนอนค้างที่บ้านก่อน บาโจ้คนนั้นก็นอนเสื่อกินข้าวกับปลาร้าบ้านๆ แถมยังทำไม้ทำมือบอกว่าโหนี่มันอร่อยมากเลย ซึ่งตอนค่ำครับฝรั่งคนนี้ยื่นหนังสือบอลเล่มหนึ่งให้จ่าแต่ดู แล้วชี้ไปที่หน้าของตัวเองในนิตยสารแล้วบอกว่ามีฟุตบอลจ่าแต่ก็แค่พยักหน้า เขาไม่รู้หรอกว่าคนตรงหน้าเขาเนี่ยคือหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก เช้าวันเสาร์จ่าแต่พาฝรั่งผู้นั้นไปที่วัด หลวงพ่อคูณจัดพิธีให้ตามประสงค์ โดยจ่าแต่เป็นคนตอกตะกรุดฝังลงในแขนเขา 5 ดอกที่แขนขวา 4 ดอกที่แขนซ้าย รวมเป็น 9 ดอก 3 สัปดาห์ต่อมา บัจโจกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เขาพาภรรยาและลูกมาด้วย และเขาขอตะกรุดดอกที่ 10 ฝังไว้ที่ลำคอ บัจโจไม่พูดอะไรมาก แต่สิ่งที่เขาทำคือแสวงหาศรัทธา ผ่านการเดินทางที่ไร้ข่าว ไร้คนรู้ ไร้แม้แต่กล้องที่ถ่ายบันทึกไว้ ตำนานนี้ยังคงถูกเล่าขานจนถึงทุกวันนี้ แม้จะไม่มีหลักฐานปรากฏในชีวประวัติทางการ แต่ในบันทึกรับเสด็จบ้านไร่ และคำบอกเล่าของจ่าแต่ ชื่อของฝรั่งผมม้าที่มาขอตะกรุดจากหลวงพ่อคูณ คือโรเบโต บาโจ ตำนานตัวรุกชาวอิตาลีผู้เคยผ่านการคว้าบัลลงดอร์อย่างไรก็ตามครับ นี่ถือเป็นตำนานที่ถูกเล่าสืบต่อกันมา แล้วก็ยังมีประเด็นถกเถียงว่า